สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ โปรแกรมแรกวันนี้พี่น้อง โปรแกรมแรกสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสน้อนี่ครับ จอด จุดแรกแล้ววันนี้ครับพี่น้องครับ จอดจุดแรกแล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าโก้ครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนเนาะพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> ได้ยินแต่เสียงกลอง เป็นข้าราชการโรงพยาบาลครับเพิ่นมาเลี้ยงเกษียณครับ มาเลี้ยงเกษียณกันครับพี่น้อง เดี๋ยวป๋าโก้สิพาพี่น้อง เลาะ ครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่น้องครับ ไปไปนำกัน ครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงจุด จุดแรกครับ จุดท่องเที่ยวจุดแรกครับพี่น้องครับ อยู่ไสน้อที่ นี่ครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับ น้ำตกไปใส่ละพี่น้อง <laughs> น้ำตกบ่ได้ปล่อยน้ำ จังหวัดอำนาจเจริญครับ วันนี้วันเสาร์ครับมื้อนี้วันเสาร์คนก็จะเยอะแน่ครับ <coughs> เป็นทริปเลี้ยงเกษียณครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ พระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้องครับ พี่น้องไทยอำนาจที่เป็น เอฟ ซี ป๋าโก้จะรู้ดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด เป็น โบ เป็นวัดอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่ามีครูบาอยู่ พระมงคลมิ่งเมืองเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เอาพี่เอียดไปใช้กระเป๋ากระโปรง
<laughs> มากับพระครับขอพรเนาะข้าราชการเพิ่นสิเกษียณครับ มีรถ ท่องเที่ยวรถนำเที่ยวครับมา เป็นจุดแรกครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดมุกดาหารพี่น้อง มุกดาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปก็ ฮอดไสหม้องใดเดี๋ยวป๋าโก้วันนี้ คลิปวันนี้จะพาเที่ยวครับ เอาผ่อนคลายจักหน่อยครับหันหน้าเข้าแต่ดราม่าครับหมอลำหาดราม่าครับ แต่อันนี้หลาย
เอารางวัลที่หนึ่งก่อนเอารางวัลที่หนึ่งก่อน นี่เอาเอาเลขในหลวงนี่ อ๋อสองสี่เก้าห้าทางในหลวงเกิดสองสี่เก้าห้าฝ่ายชายนี่อายุเราก็เจ็ดสิบแปดเจ็ดสองนี่ นี่ก็ไปเบิ่งเอา
ครับช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับเสาร์อาทิตย์ครับ บางคนก็จัดเนาะหน่วยราชการต่างๆจัดเลี้ยงเกษียณครับ สิมากันช่วงนี้กรกฎาสิงหากันยาตุลาครับเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน อันนี้มาจากจังหวัดไหนเนาะเดี๋ยวผมซูมดู สารคามครับเป็นรถจังหวัดมหาสารคามครับ ไปบ่ไกลก็สิเสียนทุกมื้อครับเขตภาคอีสานครับค่าใช้จ่ายบ่สูง ส่วนมากก็สิมาเลี้ยงกันกันมาอุบลกันนี่ครับ เขมราฐครับ นอนอยู่เขมราฐกันค่าใช้จ่ายบ่สูงค่ารถก็บ่แพง ค่าใช้จ่ายก็บ่หลายคันไปทางภาคตะวันออกก็ ก็งบประมาณก็สิสูงแหน่ครับ ลางเทื่อทุกมื้อเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเลี้ยงเกษียณกันก็นี่แหละครับ บายศรีสู่ขวัญอำลากันเลี้ยงสังสรรค์กัน จัด ครับ พอได้ม่วนพอได้ อำลากันแล้วล่ะมันสิเป็นประเพณีครับ ปีนี้ผู้นั้นเกษียณเด้อผู้นั้นปีนั้นเกษียณเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ก็อีกทัวร์หนึ่งครับ อีกหนึ่งทัวร์ บ่กล้าถามเพิ่นบางเรื่องเทื่อก็ เป็นจั่งใดล่ะลางเทื่อเขามาก็ หน่วยงานลางเทื่อเขาก็บ่อยากเปิดเผยครับเป็นว่าน่าจะเป็นข้าราชการล่ะครับผม ป๋าโก้สิบ่สัมภาษณ์เพิ่นเด้อครับเอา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 เบิ่งว่าเป็น เป็นนู่นนี่นั่นเป็นสัมภาษณ์ลางเทื่อ ลางเทื่อเพิ่นก็สิบ่คือหมอลำเราเดะคันเป็นหมอลำก็พอได้คุยเดะ ติดตามหมอลำแต่ยามใดติดตามหมอลำเพราะอีหยังกันบ่อันนี้นึกเทื่อไปถามเขาบ่ถูก <laughs> เขาสิหน้าหงายเงิบกลับมาบ่เป็นท่าเนาะเป็นว่าให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะครับตอนนี้เฮาอยู่จุดแรกครับพระมงคลมิ่งเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ อำนาจเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ป๋าโก้ที่อยู่อำนาจครับภูมิใจได้เนาะครับ ภูมิใจครับ ก็ถือว่า เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ ที่ต้องทุกคนที่ผ่านมาอำนาจ ครับ ต้องมาแวะไหว้ครับพระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้องครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับห่างจากอุบลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ากิโลพี่น้อง ครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ากิโลครับ ทีนี้เราก็จะเดินทางไปมุกดาหารประมาณหนึ่งร้อยกิโลพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวครับหลายหม่องหลายบอนครับเดี๋ยวป๋าโก้สิอัปเดตครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ชมกันครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับในวันหยุด ในวันหยุดครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ
มากับสารวัตรสร้างนี่มามาเมืองเนี่ย สร้างมีรุ่นน้องกันมานี่ก่อนเนาะ โอ้โห
ในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะมาผ่อนคลายไปนำกันครับพี่น้องครับ หลังจาก โน่นนี่นั่นซีเรียสครับอันนี้เนี่ย <laughs> การการเอาคนลงจากวง ไปสิไปจังไดมาจังไดครับคลายเครียดครับมื้อนี้มาเที่ยวกับป๋าโก้ครับ มาเที่ยวกับป๋าโก้บางช่วงอาจจะมีไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าวันหยุดพักผ่อนเนาะ ส่วนลูกๆเพิ่นก็ซ้อมอยู่โดมพุ่นล่ะครับผมป๋าโก้ก็ยังบ่ได้ไปหาครับผม ภารกิจกับเคลียร์ทั้งอุบลเคลียร์ทั้งอันนี้ให้มัน จบไปก่อนแต่ก็ YouTube เราก็จะอัปเดตครับสถานการณ์การใช้ชีวิตของป๋าโก้แน่ครับ แล้วก็คลิปที่ถ่ายครับ ยังบ่ลงกับมีอยู่นิดหน่อยเป็นการเตยล่าเป็นการหยังกับเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งผ่อนคลายไปในจักหน่อยครับ ไปเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ป๋าโก้ก็สิบ่ได้ไปหาลูกเพราะว่าหนึ่ง ติดภารกิจทั้งบ้านสอง คนถ่ายลูกคนอันนี้ลูกหลายครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ได้เบิ่งได้อัปเดตเพราะว่าช่องทางการ การเอ่อได้ติดตามลูกสาวเยอะครับอยู่โดมครับ ป๋าโก้ก็ถอยออกมาก่อนครับถอยออกมาก่อนครับมีโอกาสก็จะได้ไปถ่ายลูกสาวครับ มีโอกาสครับ ช่วงนี้ลูกยังยัง happy ครับ คนรอบข้างรอบแอวยังหลายครับ วันไหนที่ลูกสาวบ่มีหรือวันไหนที่ลูกสาวติดขัดครับป๋าโก้ยังก็สิไปคอยคอยไปหาเนาะพี่น้องเนาะเอาจั่งซี้ดีกว่าครับ มันก็สิมีแหล้วครับ เขาก็สิบ่ได้มาอันนี้ตลอดครับ เอาว่าช่วงใดที่ลูกสาวต้องการลูกสาวมีปัญหาเดี๋ยวป๋าโก้จั่งสิไปดีกว่าครับ ช่วงนี้ลูกสาวยัง happy อยู่ครับพี่น้องครับ เป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเที่ยวต่อครับ สวัสดีครับ